รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับพบกันทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
เมื่อวานนี้วันเมเดย์นะครับหรือว่าวันแรงงาน ปรากฏว่า ก็มีตัวแทนของชนชั้นแรงงานนะครับออกมา เดินขบวนกันทั่วโลกเลย
ค่ะ
เพื่อที่จะแสดงพลังครับเพราะว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า เศรษฐกิจเนี่ยมันมีการตัดขาดกัน ระหว่าง เศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับการเงินและเศรษฐกิจ ที่แท้จริงนะครับ Financial Economy แล้วก็ Real Economy เนี่ยมันคนละเรื่องกันเลย Financial Economy หรือว่าเศรษฐกิจการเงินเนี่ยบูมเอาบูมเอาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย Real Economy เนี่ยตัวเลข ไม่ได้ดีอะไรมากนักนะครับทำให้ คนที่อยู่ใน Real Economy เนี่ย ลำบาก ทำธุรกิจมัน ขัดนะฮะไปไม่ดีแต่ว่าใครที่อยู่ในภาคการเงินแล้วเนี่ยบูมมากทั้งนี้เนื่องจากว่า นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายของทางด้านธนาคารกลางทั่วโลกนั่นเองนะครับบ้านเราก็คล้ายกัน ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดก็คือภาคการเงินนั่นเอง แต่ว่าภาคธุรกิจซึ่งแหมกว่า กว่าที่ นโยบายการเงินของแบงก์ชาติจะไปที่แบงก์ผ่านสถาบันการเงินต่างๆกว่าจะมาถึง ผู้ที่กู้เงินเนี่ยมัน ผ่านไม่รู้กี่ขั้นตอนรวมทั้ง ดอกเบี้ยที่เจออยู่ก็ยังคงสูงสำหรับผู้กู้นะครับแม้ว่า สภาพดอกเบี้ยที่ที่แท้จริง เอ่อมันมันมันต่ำนะครับ ทีนี้ แรงงานที่ออกมาเนี่ยประท้วงทั่วโลกเนี่ย รู้ตัวนะครับว่า แม่ ชักหน้าไม่ถึงหลังเนื่องจากว่า ค่าครองชีพไม่สูงเหลือเกิน ขณะที่ค่าแรงเนี่ยไม่ได้เพิ่มมาหลายปีแล้วแล้วก็สภาพการทำงานก็ ไม่ใช่ว่าจะดีกันหมดนะฮะนี่ผมจะไล่ฟังว่ามีประเทศไหนบ้างนะครับนี่ทาง เอ พี รายงานมาให้เราทราบนะครับว่าที่ตุรกีเนี่ยตำรวจอิสตันบูลเนี่ยได้จับกุมคนไปเจ็ดสิบกว่าราย ที่พยายามเดินขบวนใน เนื่องในวันแรงงานบริเวณจัตุรัสแห่งหนึ่งนะครับและก็ การขบวนการเดินขบวนเนี่ยต้องการแสดงพลังนะครับว่าให้ทั้งนายจ้างและรัฐบาลเนี่ยให้ความสนใจกับ ความยากลำบาก หรือว่าสภาพการเป็นอยู่ที่ เอ่อลำบากนะครับของชนชั้นแรงงานนะที่สเปนสหภาพแรงงานสอง สองกลุ่มใหญ่ๆได้เรียกร้องให้มีการเดินขบวนกันเจ็ดสิบเมืองทั่วประเทศเลย พร้อมทั้งเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ย อนุอนุรัฐบาลอนุรักษ์นิยมของสเปนนะครับเลิกการปฏิรูปแรงงานที่ทำให้มีค่าใช้จ่ายในการเลิกจ้างงานถูกลง และให้กลับไปใช้วิธีเดิมๆนะครับรวมทั้งต้องการให้ขึ้นค่าแรงและก็ค่าบำเหน็จบำนาญอะไรต่างๆทั้งหลาย สหภาพแรงงานในโปแลนด์และพวกนักเดินขบวนหัวเอียงซ้ายได้วอนให้แรงงานร่วมใจกันต่อต้านรัฐบาลนะครับปัจจุบันของโปแลนด์นะครับโดยมีการเดินขบวนกันในกรุงวอร์ซอ ในเรื่องวันแรงงาน ที่กัมพูชานะครับเพื่อนบ้านเราเองแรงงานทอผ้ากว่า หนึ่งพัน รายท้าทายคำสั่งห้ามของรัฐบาลด้วยการออกมาเดินขบวนเพื่อยื่นคำร้องต่อรัฐสภาในกรุงพนมเปญโดยเรียกร้อง ให้มีการขึ้นค่าแรงงานขั้นต่ำและมีเสรีภาพในการชุมนุมขณะที่ตำรวจปราบจลาจล ได้เพียงแต่เฝ้าจับตาอย่างระมัดระวัง วันแรงงานเมื่อวานนี้ที่เราหยุดกันนะคุณวัชรา ปรากฏว่าตามพื้นที่ต่างๆทั้งหลายของโลกนี่มีการเดินขบวนกัน เพราะว่า ชนชั้นแรงงานเนี่ยไม่เพียงแต่ประเทศต่างๆนะในสหรัฐอเมริกาก็เหมือนกันคุณวัชรา มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกตัดขาดจาก ผลประโยชน์ของ เศรษฐกิจโลก นะครับหรือว่าการพัฒนา ของเศรษฐกิจสมัยใหม่ แบ่งแยกออกเป็นกลุ่มที่มีกลุ่มที่ได้ ประโยชน์กับกลุ่มที่ไม่ได้ประโยชน์ครับคุณวัชรา
ก็เป็นภาพพื้นฐานที่เราได้เห็นกันทุกๆปีนะคะในเรื่องของวันแรงงานสากลหรือเรียกว่า จริงๆแล้วแต่ ดั้งเดิมเนี่ยเราเรียกกันว่าวันกรรมกรสากล นะคะ ที่ได้เห็นพลังของแรงงานทั่วโลกออกมา ชูธงแล้วก็มีการเรียกร้องถึง การเพิ่ม ค่าค่าครองชีพรวมถึงเรื่องของการประกันสุขภาพแรงงานที่สูงขึ้น นะคะเป็นสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือพลังของชนชั้นแรงงานที่ออกมา เ, เรียกร้อง ผลตอบแทนจากทุนนิยมที่มีการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของโลกในขณะนี้อยู่ซึ่งแน่นอนว่า ปัญหาแรงงานเนี่ยก็จะเป็นปัญหาอีกส่วนหนึ่งของโลกทุนนิยมที่ มักจะมีการเอาเปรียบอยู่สม่ำอยู่สม่ำเสมอนะคะ ปรากฏว่าการเรียกร้องใน ของกรรมกรในวันแรงงานที่ผ่านมาเนี่ยมีข้อน่าสังเกตเหมือนกันคุณทนงมีการพูดถึงเรื่องของแคมเปญให้ Save Bike Ways Save Bike Ways เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เป็นภาพพจน์ใหม่ของกลุ่มแรงงานที่อยากจะต้องการมีคุณภาพของชีวิตที่ดีขึ้นในเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะแทนที่จะต้องนั่งรถเมล์ซึ่งจะต้องสูดดมมลพิษ จากอากาศที่เพิ่มขึ้นจากภาคอุตสาหกรรมแล้วก็รถยนต์ที่ออกมาวิ่งตามถนนเนี่ยก็ต้องการให้มีไบเวย์เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไบเวย์ตรงนี้คือชุมชนแหล่งใหม่ที่กลุ่มชนชั้นแรงงานสากลเนี่ยต้องการเพราะว่ามันจะเกิดอะไรที่ตามมาเกิด การปั่นจักรยานที่ทำให้สุขภาพของผู้ใช้แรงงานดีขึ้นทำให้ลดมลพิษของทางอากาศแค่เดียวกันเนี่ยถ้ารัฐบาลของประเทศไหนเนี่ยมีความจริงจังก็น่าที่จะสามารถที่จะทำให้เกิดอาชีพเล็กๆให้กับชนชั้นแรงงานเนี่ยได้สามารถที่จะประกอบอาชีพที่เป็นอิสระนอกเหนือจากการที่จะต้องเข้าไปรับจ้างในแรงงานถ้าหากตรงนี้เป็นอีก จุดหนึ่งที่มีการประสานเสียงร่วมกันก็น่าจะดีสำหรับ คนใช้แรงงานทั่วโลกแล้วบ้านเราก็ก็น่าจะ ได้ประโยชน์เหมือนกันนะคุณทนงคุณทนงอาจจะรู้สึกจะมีสิ่งจูงใจออกมาปั่นจักรยานแทนที่จะต้องใช้ บี ที เอส อย่างทุกวันนี้ก็ได้นะคะ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ แรงงานไทยก็มีข้อเรียกร้องเหมือนกันซึ่งฟังดูแล้วอาจจะตกใจนะคุณทนงเพราะว่ามีการเรียกร้องค่าจ้างแรงงานเนี่ยขั้นต่ำเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยจากวันละสามร้อยสิบบาทเนี่ยขอเป็นวันละหกร้อยยี่สิบบาท โดยกลุ่มชนชั้นแรงงานเนี่ย ที่มีการเรียกร้องเนี่ยมองถึง ขั้นต่ำของ ครอบครัวที่เขาจะอยู่ได้เพราะฉะนั้นหกร้อยยี่สิบบาทสิ่งที่เป็นข้อเรียกร้องคืออะไรก็คือเพื่อที่จะ สร้างคุณภาพชีวิตของครอบครัวนั่นเอง นะหมายถึงว่าผู้จะแทนที่จะ ได้คนละสามร้อยสิบบาทก็ให้เป็นว่าครอบครัวละควรจะได้สักหกร้อยยี่สิบบาทเป็นขั้นต่ำซึ่งนั่นก็หมายถึงว่านี่คือภาระที่ผู้ประกอบการเองเนี่ยอาจจะอาจจะอ้างว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นและก็อาจจะอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่เป็นโจทย์สำคัญเหมือนกันที่รัฐบาลเนี่ยอาจจะต้องไปนั่งคิดดูแล้วละว่าต่อไปนี้ข้อเรียกร้องไม่ใช่แค่เฉพาะตัวแล้วแต่จะเป็นข้อเรียกร้องสำหรับครอบครัวนะคะ เอ่อนอกจากนี้ผู้ใช้แรงงานไทยเนี่ยยังได้เรียกร้องถึงระบบสาธารณสุขในการรักษาพยาบาลที่ควรจะ เอ่อ มีค่าใช้จ่ายเนี่ยน้อยลงหรือ ไม่มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเลยเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะขณะเดียวกันเนี่ยยังเรียกร้องถึงการเข้าถึงระบบการศึกษา ที่มีต้นทุนต่ำมีการปฏิรูปการศึกษา นะคะเอ่อให้สามารถที่จะเข้าถึงได้อย่างอย่างมีความโปร่งใสมากขึ้น นะคะรวมทั้งให้การคุ้มครองเสรีภาพในเรื่องของการชุมนุมของกลุ่มแรงงานเพื่อที่จะต่อรองในเรื่องของค่าจ้างนะคะนี่คือสิ่งที่กลุ่มชนชั้นแรงงานไทยเนี่ย ได้มีการ ยื่นข้อเรียกร้องไปเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาส่วนจะได้รับการตอบสนองแค่ไหนเนี่ยมันเป็นคงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามทิศทางอันนี้ที่เกิดขึ้นนะคะว่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
สำหรับแรงงานไทยเหล่านี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้รับประโยชน์จาก ชีวิตหรือว่าการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นคุณวัชรา เพราะว่านึกพอเงินเฟ้อเกิดขึ้นนะครับแรงกดดันของค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเพิ่มขึ้นปรากฏว่านายจ้างเป็นล็อบบี้ รัฐบาล ให้เปิดเรื่อง immigration นะครับรับเอา แรงงานจากเพื่อนบ้านเข้ามาในประเทศ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานจากพม่า ไม่ว่าจะเป็นแรงงานจาก กัมพูชา หรือว่าแรงงานจากลาวเนี่ยส่วนหนึ่ง เข้ามา ทำงานนะครับและ ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยนายจ้างยังคงสามารถที่จะ ใช้อัตรา แรงงานเนี่ยที่ถูกต่อไปนะครับและก็แรงงานที่ถูกนี้เนี่ย เข้าไปทำงานพวก service ต่างๆทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารภัตตาคาร หรือว่าแรงงานที่คนไทยมีเรื่องที่ไม่อยากจะทำ นะฮะไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้าง ครับ โครงการใหญ่ๆต่างๆทั้งหลายโรงงานการประมง อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ถ้าหากว่าเราดูตัวเลขการว่างอัตราการว่างงานจริงในไทยเนี่ยคุณวัชรา ต่ำมากๆเลย รู้สึกว่าจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเท่าที่ผมจำได้นะครับไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าประเทศไทยเนี่ย มีการจ้างงานนี่ full employment นะครับ เป็นเปี่ยมเลยทีเดียว แต่ถ้าหากว่าบวกกับแรงงานจาก ต่างชาติเข้ามาอีกเนี่ย ถ้าคิดเป็นสถิตินะแรงงานไทยน่าจะติดลบด้วยซ้ำไปนะครับ ติดลบในแง่ที่ว่าเกินนะฮะ คือไม่ใช่ ไม่ได้ขาดแคลนนะครับมีการจ้างงานเกินเกินไปด้วยซ้ำไปเพราะว่าเรายังไม่ได้บวกเอาแรงงานต่างประเทศเข้ามาในสถิตินะครับของอัตราการว่างงานของแรงงานไทยนะฮะ ซึ่งแอบสอบเข้ามาเนี่ย ตัวเลขแรงงานพม่าที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยหกล้านคนหรือเปล่าบางคนบอกว่าตั้งสิบล้านคน ที่เข้ามาอยู่กันทั้งหมดนะฮะ ต่างชาติที่มา แรงงานนะฮะคิดดูกันละกันประชาชนเราหกสิบห้าล้านคน ถ้ามีแรงงานต่างชาติเข้ามาอีกสิบล้านคนเนี่ย เจ็ดสิบห้าล้านคนนะไม่ใช่น้อยๆนะครับ ด้วยเหตุนี้เอง อุตสาหกรรมเราจึง สู้ทูซีอยู่ต่อนะครับด้วยการจ้างแรงงาน ขั้นต่ำนะครับโดยอ้างว่าถ้าแรงงานเพิ่มขึ้นนี่ก็จะไม่สามารถมี ความสามารถในการแข่งขันต่อไปแต่ถ้าหากว่าดูค่าแรงงานของเราเนี่ยเปรียบเทียบกับ เพื่อนบ้านแล้วเนี่ยนะครับของเราสูงขึ้นก็จริงแต่ว่า ของจีนก็สูงขึ้นเขาบอกตอนนี้จีนเนี่ยน่าจะแพงกว่า นะน่าจะแพงกว่าเราแล้วนะฮะ ส่วนประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามเขมรโอเคก็จะลาวพม่าเนี่ยแน่นอนนะฮะถูกกว่า ยังถูกกว่าแต่ว่าของเราเนี่ย ในระดับที่ สามร้อยบาทต่อวันอย่างนี้เนี่ยแหม อยู่อยู่ไปเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยากลำบากนะครับทีนี้มาตรการของรัฐบาลที่จะดูแล ชนชั้นแรงงานเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับหรือว่ายังไม่มีด้วยซ้ำไปนะฮะ เรื่องประกันสังคมอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เรื่อง Provident Fund นะครับหรือว่าเรื่องเงินบำนาญต่อไปจะเป็นอย่างไร เรื่อง การสุขภาพนะครับ จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไหม และก็โอกาสของการศึกษาของ บุตรหลานนะครับที่จะได้เข้าไปเรียนในโรงเรียน ที่ไม่ต้องมีภาระมาก ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย นะครับถึงแม้ว่าแรงงานของเรายังไม่ได้เป็นปัญหามากนักแต่ถ้าหากว่าเราดูไส้ในจริงๆเนี่ย นะครับ ชนชั้นแรงงานบ้านเราเนี่ย ยังไม่ได้มีคุณภาพของชีวิตเนี่ยที่ เหมาะสมนะครับกับสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันครับคุณวัชราเห็นด้วยหรือเปล่า
ก็ ค่อนข้างจะเห็นด้วยนะเพราะว่าจริงๆแล้วพูดถึงทุกวันนี้เนี่ยค่าครองชีพเนี่ยก็แพงแพงจริงๆนะคะเอ่อเดิมทีเนี่ยเราเคยเห็นเอ่อเราซื้อข้าวข้าวไข่เจียวได้ จริงๆแล้วเรียกว่าถูกที่สุดเลย ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าต้องจ่ายถึง สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อข้าวข้าวไข่เจียวหนึ่งกล่องเพราะฉะนั้นมันเป็นค่าครองชีพที่ถูกปรับสูงขึ้นและแฝงตัวขึ้นมาเนี่ยโดยที่บางทีเราไม่รู้ตัวเลยนะคะหนึ่งร้อยบาททุกวันนี้เนี่ยเรียกว่า แป๊บเดียวแทบจะไม่พอที่จะใช้จ่ายสำหรับอาหารหนึ่งมื้อนะคะเมื่อวันก่อนเนี่ยลองไป เดินเดินดูในห้างเหมือนกันคุณทนงแหม หลังจากที่ไม่ได้ กินจังฟู้ดมานานก็ลองเข้าไปดูในร้าน แฮมเบอร์เกอร์แห่งหนึ่งปรากฏว่าสั่ง แฮมเบอร์เกอร์มาหนึ่งชิ้นโค้กหนึ่งถ้วยจ่ายไปหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาท โหมันแพงจริงๆสำหรับหนึ่งมื้อสำหรับอาหารที่ที่เราเรียกว่าง่ายที่สุดแล้วก็บางทีเราอาจจะรู้สึกว่ามันช่วยเราประหยัดหรือเปล่าแต่ กลายเป็นว่าราคามันแพงไม่สมกับการเป็นจังฟู้ดเลยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มันแฝงโดยที่เราก็ไม่รู้เหมือนเราไม่ค่อยจะรู้ตัวเวลาที่เราใช้เงินออกไปแต่พอมานั่งสรุปอีกทีหนึ่งค่าครองชีพทุกวันนี้มันสูงเกินกว่ารายได้ที่ควรจะได้รับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่รัฐบาลก็ควรจะต้องดูแลเหมือนกันในอีกด้านหนึ่งว่า ทุกวันนี้ที่บอกว่าเงินเฟ้อต่ำ นะคะเอ่อ รายได้เรามีอย่างสม่ำเสมอเข้ามาเนี่ยแต่กลายเป็นว่าจริงๆแล้วรายได้เรากลับไม่พอกับค่าครองชีพตรงนี้รัฐบาลควรจะต้องไปดูว่าแล้วไอ้ค่าครองชีพที่มันแพงขึ้นเนี่ยสาเหตุเนี่ยมันมาจากอะไรเป็นการเอารัดเอาเปรียบหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะว่ามีการ รายได้เนี่ยยังไม่เพียงพอกับรายจ่ายจริงๆนะคะเพราะนี่ก็เป็นโจทย์อีกอันหนึ่งของรัฐบาลเหมือนกันที่จะต้องไปดูถึงสิ่งที่เป็นมาตรฐานการครองชีพของคนโดยพื้นฐานของผู้ใช้แรงงานแต่ละคน รวมถึงครอบครัวที่มันมีสมาชิกเพิ่มขึ้นแล้วก็ที่สำคัญนะคุณทนงในอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยสังคมบ้านเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไป อย่างที่ น่ากลัวเหมือนกันเพราะว่าสังคมของผู้สูงวัยเนี่ยกำลัง คืบคลานเข้ามาอยู่ในสังคมของบ้านเราเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ จากปัจจุบันเนี่ยที่ที่บอกว่าลูกหลานห้าคนเนี่ยจะสามารถที่จะช่วยเลี้ยงพ่อแม่เนี่ยได้หนึ่ง หนึ่งคน นะคะปรากฏว่าในอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ย ความสามารถของลูกหลานเนี่ยจะลดลงเหลือแค่เพียงสามคนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ทำให้เห็นว่า ภาระ ตรงนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลเนี่ยยังไม่สามารถที่จะสร้างระบบประกันสังคมระบบการออมแห่งชาติที่เกื้อหนุนให้คนชนชั้นที่มีรายได้น้อยเนี่ยสามารถเข้าถึงได้มากขึ้นแล้วเนี่ยอนาคตเนี่ยจะเป็นปัญหาแน่นอนค่ะ
ผมดูตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดมานี่ที่กระทรวงพาณิชย์ประกาศออกมาเดือนเมษายนเนี่ยอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุด สามแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ส่งผลให้เงินเฟ้อนี่ตลอดสี่เดือนแรกของปีนี้นะครับระหว่างมกราคมถึงเมษายนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยคาดการณ์ว่าทั้งปีเงินเฟ้อจะอยู่ระดับ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับซึ่ง น้อยนิดมากนะครับแล้วก็ตัวเลขนี้เนี่ยดำเนินมาเป็นเวลานานแต่ว่า ตัวเลขของทางการที่ประกาศเกี่ยวกับเงินเฟ้อ กับค่าครองชีพที่แท้จริงมันคนละเรื่องกันเลยมันคนละโลกกันเลยนะครับ เหมือนอย่างที่คุณวัชราได้เรียนให้ท่านผู้ฟังได้ทราบนะครับ ว่าตัวเลขเงินเฟ้อของทางการเนี่ยน่าเชื่อถือเพียงใดเพราะว่า ถ้าจะกิน ข้าวไข่เจียวตอนนี้นี่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนี่คงจะลำบากนะครับ ต้อง สามสิบห้า บาท สี่สิบ บาทขึ้นไปนะครับถึงจะกินได้นะครับซึ่งในอดีตเนี่ยข้าวไข่เจียวบ้านเราเนี่ย ห้าบาทไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยกินนะฮะ ประมาณห้าบาทเท่านั้นแหละ แต่ตอนนี้ดูสิ ครับพุ่งทะลุไปเท่าไหร่ ถ้าหากว่าใครก็ตามนะครับคิดที่จะกินข้าวใน ในห้างนะครับในศูนย์การค้าเนี่ยแหม ถ้าไม่มีแบงค์ห้าร้อยในกระเป๋าเนี่ย ไม่อุ่นใจนะครับนะฮะ หลายคนนะครับเพื่อนเนี่ยบ่นนะ มีแบงค์พันนะครับถ้าแตกแบงค์พันปุ๊บสักพักหนึ่งเนี่ยหายเลยนะ หายไปเลยนะครับเงินพันบาทเนี่ยซึ่งถือว่า เป็นเงินที่หายากนะครับ แต่ว่า ในสภาพการครองชีพปัจจุบันเนี่ย แทบที่จะไม่มีความหมายเลยหายไป อย่างรวดเร็วเลยเนื่องจากว่าค่าครองชีพเนี่ยที่สูงขึ้น ค่าครองชีพที่สูงขึ้นเนี่ยต้นตอนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะเมื่อกี้คุณวัชราตั้งคำถามและสาเหตุมาจากไหนก็สาเหตุมาจากการเพิ่มปริมาณเงินเพิ่ม อย่างมีนัยสำคัญของธนาคารกลางนะครับคือเพิ่มปริมาณเงินหรือว่า money supply ประการแรก ประการที่สองเนี่ยการปล่อยกู้ของแบงก์เครดิตนะครับซึ่งปล่อยกู้สูงกว่า real economy หรือว่าเศรษฐกิจที่แท้จริงนะครับแบงก์ชาติกับระบบแบงก์เนี่ย นะครับใส่เงินเข้าไปมากกว่าครับ พื้นฐาน กิจกรรมของเศรษฐกิจก็เลยทำให้ เกิด เม็ดเงินที่เกิน อยู่ในระบบพอเม็ดเงินที่เกินเนี่ยอยู่ในระบบ ก็เลยทำให้ราคาสินค้าแพงขึ้น คอนโด ความจริงแล้วเนี่ยอาจจะราคาเพียงแค่หนึ่งล้านเท่านั้นเองนะครับ ห้องเดียวเล็กๆธรรมดา ไม่ควรจะเป็น สามจุดห้า ล้านหรือว่า สี่จุดห้า ล้านนะครับ สามจุดห้า ล้านหรือว่า สี่จุดห้า ล้านเนี่ย เป็น excess money นะครับเป็น excess credit หรือว่าเป็น เป็นเงินเนี่ยที่ใส่เพิ่มเข้ามาเกินนะถ้าหากว่ามีเม็ดเงินเนี่ยตึงตัวอยู่ในระบบเนี่ยไม่มีทางเลยนะครับที่ราคา ของ สังหาหรือว่าราคาของสินค้าต่างๆทั้งหลายเนี่ย จะสูงถึงขนาดนี้นะครับ พอมีการเพิ่มปริมาณเงินเข้าไปในระบบ อย่างต่อเนื่อง ราคาสินค้าก็ขยับขึ้นเนื่องจากว่ามีเม็ดเงินมากกว่า real economy หรือว่ามากกว่า สิ่งของที่มีอยู่นะครับในในระบบเศรษฐกิจนี่คือ ทฤษฎีหรือว่าหลักการของเศรษฐศาสตร์ ง่ายๆนะครับ ทีนี้หันกลับไปดูว่าแล้วทำไมตัวเลขเงินเฟ้อของกระทรวงพาณิชย์หรือว่าธนาคารประเทศไทยหรือแม้กระทั่งหน่วยงานอย่าง สภาพัฒน์นะครับทำไมตัวเลขเงินเฟ้อเราถึงต่ำ ก็อย่างที่บอกนะครับ เพราะว่าวิธีการวัดเงินเฟ้อนะครับเราก็ไปเอามาจากของฝรั่งนะครับมาวัดกัน ฝรั่งเนี่ยเนื่องจากว่าเขาต้องการที่จะดำเนินนโยบาย ใช้นโยบายทางด้านการเงินนำนะครับอัดเครดิตเข้าไปเพื่อให้เศรษฐกิจโต ไม่ต้องการให้เศรษฐกิจโตช้าๆนะครับ ต้องการให้เศรษฐกิจโตเร็วถ้าต้องการเศรษฐกิจโตเร็วเนี่ย เศรษฐกิจก็โตได้ด้วยเครดิตนะครับก็คือการใช้เงินในอนาคตนะครับ ก็เลย ธนาคารธนาคารกลางรวมทั้งแบงก์เนี่ยก็มีการเพิ่มนะครับเพิ่มปริมาณเงินเข้าไปในระบบ ที่พอเพิ่มปริมาณเงินเข้าไปในระบบแล้วเนี่ยเงินเฟ้อก็จะสูงอย่างที่บอก ทีนี้ถ้าเกิดเงินเฟ้อสูง ก็ต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมครับ เพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยต้องสูงกว่าเงินเฟ้อแต่ทีนี้ เนื่องจากว่า ถ้าหากว่าเล่น เครดิตหรือว่า เล่น financial economy หรือว่าต้องการเล่นเกมให้การเงินนำเศรษฐกิจเนี่ย ต่อไปเนี่ย ก็ต้อง กดเงิน กดตัวเงินเฟ้อให้ต่ำลงนะครับเพื่อที่จะยังคงสามารถที่จะเพิ่มเครดิตหรือว่า ดำเนินนโยบายดอกเบี้ยในระดับต่ำต่อไปนะครับด้วยเหตุนี้เองเนี่ยผมส่วนตัวนะครับ จะถูกหรือจะผิดเนี่ยท่านผู้ฟังต้องใช้วิจารณญาณกันเอง เพราะส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าทางการของทั่วโลกเนี่ยกด ดอกเบี้ย ให้ ต่ำนะครับเพื่อที่จะสนับสนุน จี ดี พี ให้โต และดอกเบี้ยที่กดต่ำนั้นปรากฏว่าต่ำกว่าเงินเฟ้อที่แท้จริง ทีนี้เพื่อที่จะไม่ให้มีใครขวางหรือว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ จึงต้องกดดอกเบี้ยหรือว่าจึงต้องกดตัวเลขของเงินเฟ้อนี่ต่ำลงไปนะครับ เพื่อว่าจะได้สามารถที่จะ คงดอกเบี้ย นะครับไว้ในระดับต่ำ เมื่อกี้อย่างที่บอกนะครับคุณวัชราตัวเลขเงินเฟ้อที่ทางกระทรวงพาณิชย์คาดการณ์ว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยังคงกำหนดดอกเบี้ยขั้นต่ำนะฮะดอกเบี้ยมาตรฐานอยู่ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหากว่าเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ นี่ทั้งๆที่พยายามกดดอกเบี้ยแล้วนะพยายามที่เออพยายามที่จะกดเงินเฟ้อนะนะฮะ ยัง สองเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ดอกเบี้ยของทางการนี่ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าเราดำเนินนโยบาย ทางด้านการเงินแบบผ่อนคลายสุดๆต่ำกว่าเงินเฟ้อก็ยิ่งจะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยพุ่งทะยานสูงขึ้น ไอ้นี่เองเนี่ยถ้าถามว่า แรงงานไทย ทำไมถึงชักหน้าไม่ถึงหลังทำไมถึงมี เอ่อเจอกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นสาเหตุที่แท้จริงมาจากนโยบายของทางการโดยเฉพาะอย่างยิ่งธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเองครับคุณวัชรา
ค่ะพอดีเวลาวันนี้เราหมดลงพอดีคราวหน้าเราน่าจะได้มีโอกาสได้คุยถึงเรื่องทฤษฎีการเงินในยุคสมัยใหม่บ้างนะคุณทนงรูดปื๊ดรูดปื๊ด digital money จะทำให้เกิดสังคมหนี้สำหรับ ชนชั้นแรงงานเพิ่มขึ้นหรือเปล่านี่เป็นโจทย์ที่ฝากให้ท่านผู้ฟังได้คิดนะคะเวลาเราหมดลงแล้วค่ะคุณทนงค่ะ
ครับ ครับสวัสดีวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย